เป็นไงฮะหลังจากที่ building มาไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับวันนี้ เห็นไหมครับ ทั้งลำครับผมวันนี้เนี่ยสำหรับพนักงาน CarX นะครับ ไม่มีแชร์ร่วมกับใคร เหมาทั้งลำนะฮะ
ของเราล้วน
เดี๋ยวนี้เราจะล่องแม่น้ำเจ้าพระยากันชมวิวบรรยากาศสองข้างทางกัน กินอิ่มหนำสำราญอย่างเต็มที่
เดี๋ยวไปดูเมนูข้างบนกันดีกว่า
นะครับกับครอบครัวของเรานะฮะดูบรรยากาศ นะครับอันนี้กำลังลงทะเบียนกันอยู่ นะครับพนักงานของเรา
อันนี้เรือเขาล่องไปถึงไหนอะพี่รู้ไหม
น่าจะไปถึง ไอคอนสยามเหรอเฮ้ยพี่บอกให้ไปถึงนู่นเลยนะพัทยา เอาเหรอเอาเหรอเดี๋ยว ไม่เป็นไรเรามีเวลาน้อยเดี๋ยวรีบกลับไปขายรถก่อนนะไปถึงไอคอนสยามไปถึงปุ๊บแล้ววนแล้วให้เขายิงพลุให้ดู
เฮ้ยมีพูดด้วย
ยังไง
ได้เลยฮะ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวยิงกันเองเดี๋ยวพี่จุดให้พลุ
แล้ววันนี้พี่จะหมด
ได้ เดี๋ยวไปดูกันบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศของพนักงานเราตอนนี้กำลังลงเรือกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าน่าสนุกขนาดไหนข้างบนนะครับผมไป สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ารอบเช้าเมื่อกี้นี้เราก็เข้มข้นไปด้วยเรื่องของความซีเรียสแล้วก็มาช่วงบ่ายแล้วก็มา team building กันนะครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ผมบอกเลยนะไม่ใช่แค่นะมี ที่เอามาให้นะครับใครอยากดื่ม ใครอยากดื่ม ก็ไปได้เลยครับด้านหลังนะครับผม อย่างนี้นะ ถ้าเมื่อกี้นี้เนี่ยเห็นฝ่ายบุคคลเนี่ยเขาแชร์อะไรลงไปเขาแชร์อะไรเขาบอกว่าให้ถ่ายรูปอะไรนะ พี่มีอีกรางวัลหนึ่งนะใครถ่ายรูปคู่กับพี่นะ แล้วใส่ชาร์ปนะ แล้วเขียนว่ารถมือสองอ้น PYK นะแล้วเดี๋ยวส่งมาแล้วก็เวลาโพสใน Facebook นะแท็กหาพี่ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะประกาศรางวัลเองจะบอกเลยนะเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุด ไม่แจกวันนี้ไปแจกตามหลังนะครับผมขอเวลาอีก5วันดูหน่อยได้ว่าภาพแต่ละคนออกมาจะสวยขนาดไหน นะครับ และที่สำคัญคือ พนักงานของเรานะที่อยู่ในห้องนี้นะถ้าใครยังไม่ได้ subscribe นะ ในช่องรถมือสองอ้น PYK นะ เดี๋ยวไว้พี่จะให้ audit ลงไปตรวจสอบดูดิโกรธเลยนะเว้ยแล้วลองได้โกรธเลยนะเดี๋ยวตัดคะแนนติดนิสัยนะครับผม นะใครนะ วิจะไม่กดใช่ไหม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับลองดูช่วยกันดูว่าช่องทางนี้อีกช่องทางหนึ่งที่เรา จะสามารถทำกำไรทำประโยชน์อะไรได้กับองค์กรบ้างนะครับในปีนี้นะครับต่อจากนี้ไปก็เต็มที่กันเลยแล้วกันนะครับผมพี่ไม่รบกวนเวลา สนุกสนานของทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ
บอกก่อนนิดนึงนะคะว่า ตลอดระยะเวลา 2 ชั่วโมงตรงนี้เนี่ยนะคะ ของรางวัล Lucky Draw เนี่ยมากกว่า 90 รางวัล โอ้ ใครที่อยากจะได้ของรางวัลเนี่ยขอดูมือคนอยากได้ของรางวัลหน่อย โอ้โห คิดว่าน่าจะได้กันครบเกือบทุกๆคนนะคะ แต่ว่าของรางวัลจะเป็นอะไรขออนุญาตอุบเอาไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยทานข้าวแล้วก็ relax กันก่อนนิดนึงละกันในระหว่างที่ทานข้าวนะคะพี่อ้นบอกไปแล้วเนาะเครื่องดื่มวันนี้นะคะไม่อั้นเลย
อ๋อได้ครับผม ได้ครับผม คุณรัฐ ว่าไง
แต่ว่าอาจจะต้องรีบเร่งเครื่องนิดนึงเนาะเพราะว่ามีเวลาให้ทานประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะมีโชว์พิเศษค่ะจากทางเรือเนี่ยนะคะ มาให้พี่ๆเนี่ยได้รับชมในระหว่างที่ทานข้าวกันด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้ปล่อยให้พี่ๆนะคะ enjoy แล้วก็ relax กันก่อนละกัน แต่ว่าก่อนที่หมิวจะไป ขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับเซอร์ไพรส์โชว์ของเราด้วยค่ะ